หุ้น MTC หรือเมืองไทยประกันชีวิตเนี่ยน่าซื้อหรือเปล่านะครับวันนี้ Invest2morow นำข้อมูลบทวิเคราะห์นะฮะจาก PhillipCapital นะฮะจากเว็บไซต์ Settrade นะครับมาแชร์แบ่งปันให้กับทุกท่านสำหรับตัวหุ้น MTC นะครับ PhillipCapital ครับเขาก็ได้ออกบทวิเคราะห์ไว้นะครับแล้วก็ได้แนะนำซื้อนะครับราคาเป้าปี 65 เนี่ยก็อยู่ที่ 52 บาทนะครับเดี๋ยวไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันนะครับ เขาก็คาดการณ์ว่า MTC นะครับหรือเมืองไทยเนี่ยก็จะมีกำไรนะครับในไตรมาสที่3เนี่ยอยู่ที่ เป็นการทำ New High นะครับได้รับในเรื่องของตัว Settlement ในเรื่องของเชิงลบนะจากการที่จะทำธุรกิจจำนำที่ดินนะครับและก็ตัวสินเชื่อบุคคลของธนาคารออมสินนะแล้วก็ได้รับผลกระทบเชิงลบจากดอกเบี้ยขาลงขาขึ้นนะครับ แต่คาดการณ์ว่าเห็นการเติบโตของสินเชื่อที่โดดเด่นได้ต่อนะครับรวมถึง ผลประกอบการนะฮะในไตรมาสที่ 3 ของปี 65 เนี่ยคาดการณ์ว่าจะทำ New High นะครับ ได้อีกนะครับจึงยังคงแนะนำให้ซื้อราคาพื้นฐานนะปี 65-66 เนี่ยนะครับปี 66 นะครับก็อยู่ที่ 52 บาทนะครับอันนี้เป็นรายละเอียดในส่วนที่เป็นตัวกำไรแล้วก็ Earning Per Share นะครับวัดเป็นรายไตรมาสนะฮะไตรมาส ที่ 2 ไตรมาสที่ 3 ต่างๆนะครับมาดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันนะครับคาดกำไรในส่วนของที่เป็นไตรมาสที่ 3 ของปี 65 เนี่ยเพิ่มขึ้น year on year แล้วก็ Q on Q นะครับ กำไรเนี่ยนะครับใน ไตรมาสที่ 3 เขาคาดการณ์ว่าจะอยู่สักประมาณ 1.4 พันล้านบาทนะครับทำ New High ได้ต่อนะครับโดยคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 20.1% year on year นะครับแล้วก็ 4.4% Q on Q นะครับโดยคาดว่านะครับการเพิ่มขึ้นของตัวสินเชื่อเนี่ยจะทำให้รายได้ในส่วนที่เป็นดอกเบี้ยเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้รายได้ในส่วนของที่ค่าธรรมเนียมเนี่ยก็เพิ่มขึ้นตามไปด้วยอีกเช่นกันนะครับถึงแม้ว่าจะยังคงคาดการณ์นะในส่วนของการเพิ่มขึ้นของตัว NPL นะฮะจะทำให้เกิดการตั้งสำรองที่เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็คาดการณ์ว่าค่าใช้จ่ายก็จะเพิ่มขึ้นตามมาด้วยนะฮะ ในส่วนของสินเชื่อก็จะโตต่อนะครับแต่ NPL ก็อาจจะเพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัวอีกเช่นกันนะครับในอดีตครับที่ผ่านมาในบางปีนะไตรมาสที่3นะครับสินเชื่อของ MTC เนี่ยนะครับอาจจะเติบโตแล้วก็มีการชะลอเมื่อเปรียบเทียบกับไตรมาสที่2เนื่องจากเป็นช่วงฤดูฝนนะครับแต่ทางฝ่ายก็คาดว่าในปี 65 เองเนี่ยสถานการณ์อาจจะเป็นเช่นเดียวกันนะครับโดยคาดว่าสินเชื่อจะเพิ่มขึ้นเนี่ยอยู่ที่ 6.8% Q on Q นะจากไตรมาสที่ 2 ของปี 65 ที่สินเชื่อโตมาแล้วเนี่ยอยู่ที่ 8.9% นะครับแล้วก็ NPL เนี่ยก็จะมีแนวโน้มในการที่จะเพิ่มขึ้น ต่อเป็น 2.1% จากไตรมาสก่อนนะครับที่มี NPL อยู่ที่ 2% นะฮะแล้วก็การที่ NPL เนี่ยยังคงสูงขึ้นนะครับทำให้คาดการณ์ว่าจะต้องมีการตั้งสำรองนะในไตรมาสนี้นะก็อาจจะยังคงสูงต่อเนื่องจากไตรมาสก่อนนะครับ นี่เป็นข้อมูลบทวิเคราะห์นะครับจากทาง PhillipCapital นะครับก็ลองไปพินิจพิจารณาดูกันเพิ่มเติมนะครับทุกการลงทุนมีความเสี่ยงนะฮะเพราะแน่ก่อนที่จะลงทุนใดๆก็แล้วแต่นะครับโปรดศึกษาข้อมูลทุกอย่างให้รอบด้านนะครับบทวิเคราะห์นี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับในการประกอบการพินิจพิจารณาการลงทุนเป็นเงินของท่านนะครับก็ฝากกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็แชร์บอกต่อข้อมูลจากInvest Tomorrow ด้วยนะครับเราจะได้เรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับการลงทุนการทำธุรกิจไปด้วยกันนะครับเพื่อโอกาสการลงทุนที่ดีกว่าโอกาสทางธุรกิจที่ดีกว่าโอกาสทางการเงินที่ดีกว่าและที่สำคัญครับโอกาสในชีวิตที่ดีกว่าของพวกเราไปด้วยกันนะครับวันนี้ลาไปแล้วขอบคุณและสวัสดีครับขอให้ทุกท่านรวยรวยรวยครับ